이십칠 년 전 그날 의 기억 이
ผมยังจำวันนั้นเมื่อยี่สิบเจ็ด ปีก่อนได้อย่างชัดเจนครับ
아 직도 생생합 니다. 언제나 삶의 등대 가 되어 주 셨던 누님으로부 터 도착 한 편지 한 통.
พี่สาวที่เป็นเหมือนแสงส่องทางชีวิตให้กับผมได้ส่งจดหมายมาฉบับหนึ่ง
처음 보는 회 사 소개 서와
ในนั้นมีหนังสือแนะนำบริษัทที่ไม่เคยรู้จักและก็มีเอกสารแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆมาพร้อมกับจดหมาย
제품 을 소개하는 각종 서 류들 과 함께 보 낸 편지 속에 꼭꼭 눌러 쓴 한마 디.
พี่สาวผมเขียนเอาไว้ครับว่า
이 회사 에 내 인 생을 걸어 라.
จงทุ่มเททั้งชีวิตของเธอให้กับบริษัทนี้ ผมวิ่งสุดกำลังเท่าที่ผมจะวิ่งได้
온 힘 을 다해 달 렸습니 다. 선무당이 사람을 잡는다 고
มีคำกล่าวว่าการไม่รู้จริงเป็นภัยต่อผู้อื่นแต่ผมทำทุกอย่างที่ผมสามารถทำได้ครับ
할 수 있는 건 다 했습 니다. 이동 식 칠판 을 차에 싣 고 전 국 을 다니 며 집집 마다 전단 지를 뿌 리 고 시 연하 고 강의하 고
ผมพกกระดานดำเคลื่อนที่ไปบรรยายทั่วประเทศ ไปแจกใบปลิวทุกบ้านทั้งสาธิต ทั้งบรรยาย
정말 할 수 있는 최 선을 다했 는데 도
ผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วแต่ว่า
안 되는 거예요.
มันก็ไม่สำเร็จครับ
어느 날 갑 자 기 사업 을 진행하 던 사람들 이 연 락이 안 됐 어요.
แล้ววันหนึ่งคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกันก็หายไป ติดต่อไม่ได้
알고 보니 까 수입이 얼마 생기지 않 아 지친 사람들이
มารู้ทีหลังว่าพวกเขาได้เงินน้อย จนเหนื่อยและท้อเลยเลิกทำกันไป
떠난 거 예요.
ผมคิดว่าผมจะต้องกู้ชื่อเสียงตัวเองกลับมาให้ได้
명예를 회복해 야 되겠 다고 생 각했어요. 다시 다른 곳 에 서 사업 을 시작 했습니 다.
ผมเลยไปทำธุรกิจกับที่ใหม่ครับ
어느 정도 성 공도 했어요.
แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
잘 나가는 리더가 되고
ได้เป็นถึงผู้นำที่โดดเด่น
이 대로 계속 성 장해 서
ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าผมจะขึ้นไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้
성공의 반열에 올라갈 수 있다고 생각했 어요. 회사도 잘 성 장을 했어요.
บริษัทเองก็เติบโตดีครับ
그러던 어느 날 제품 가격 이 올라가기 시작했어요.
แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งราคาสินค้าดันแพงขึ้นครับ
육 십만 원짜리가
จากราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันขึ้นเป็น
팔십팔 만 원,
สองหมื่นห้าพันสามหมื่นจนไปถึงสามหมื่นแปดพันบาท
백만 원, 백이십구만 원까지 올라가 는 거예요. 처음에는 매출이 쫙 오 르다 가 내리막을 타더라고요.
ตอนแรกยอดขายเพิ่มขึ้นมาก สุดท้าย
당 연히 판 매가 안 되니까 내 수 입도 내리막을 타고
ก็ตกหวบ ของมันขายไม่ได้รายได้ของเราก็ลดลงด้วย
성공 도
แล้วความสำเร็จก็จากเราไปครับ
날아 가 버렸 습니다. 정말 지 금도 그때 생각하 면
ทุกครั้งที่หวนนึกถึงตอนนั้น
너무나 가 족들 한테 미안합 니다.
ผมก็ยังรู้สึกผิดกับครอบครัวผมอยู่ครับ
그래서 그때 결심 을 했습니 다.
ตอนนั้นผมเลยตัดสินใจครับ
아,
ไม่ใช่ใครๆก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายกันง่ายๆตัดสินใจเด็ดขาด
네트워크 마케팅의 성공은 아 무나 하 는 게 아니 구나. 더 이상 네트 워크 마케 팅을 하지 않겠 다 고 결 단하 고
ว่าจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายอีกแล้ว
은퇴했습니다.
และผมก็ออกจากวงการขายตรง
살 길 이 진 짜 막막 했습 니 다.
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อยังไงครับ
그래서 영업 사원 직을
ผมก็เลยลองหางานบริษัทดู
알아보게 됐어요. 아, 잘 알고 지 내던 상 무님이 계시던 회사에 취직을 해 서 삼 개월간 열 심히 일을 했 습니다.
ก็ได้งานบริษัทที่คนสนิทผมเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ครับ ผมตั้งใจทำงานตลอดสามเดือน
어느 날 회사 에 있는 데
วันหนึ่งตอนที่ผมอยู่ที่บริษัท
저 상사로 있 던 상 무님이
กรรมการผู้จัดการที่เป็นหัวหน้าผมก็เรียกผมไปหาที่ห้องครับ
방으 로 부르더 라고요.
똑똑똑 하 고 탁 들어가 서 보니까
เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็เดินเข้าไป
책상에 화장품 한 세트가 탁 있 는 거예요.
ก็เห็นว่าบนโต๊ะมีเครื่องสำอางชุดหนึ่งครับ
순간 섬칫 했습니다.
ตอนนั้นผมก็ตกใจและขนลุกขึ้นมาเลยครับ
아니나 달러
เป็นไปตามที่คิดไว้เลยครับ
애 터미 뉴 스를 딱 트시더라 고요.
แล้วท่านก็เปิดข่าวของอะโทมี่ขึ้นมาครับ
그래서 제가 딱 껐 습니다.
ผมเห็น ก็ปิดทันที
나 이제 그런 거 안 해요!
ผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
그리고 돌 아 나오는 데
แล้วผมก็หันหลังกำลังจะเดินออกมา
그냥 나오면 꼭 잘릴 것 같아서
แต่ถ้าเดินออกมาแบบนั้นก็กลัวจะโดนไล่ออก
그 화장품 한 세트를 들고 나왔 습니다.
ก็เลยหยิบเครื่องสำอางออกมาด้วย
그 화장품을 들 고 집에 가서 우리 딸에 게 줬어요.
ผมเอาเครื่องสำอางชุดนั้นกลับบ้าน แล้วให้ลูกสาวครับ
그랬더니 우리 딸이 아 빠!
ลูกสาวผมก็อาละวาดพ่ออะไรอีกล่ะครั้งนี้
이 번엔 또 뭐야? 또 시작했어?
นี่เอาอีกแล้วเหรอ
하고 난리가 났습니다. 약 한 달 쯤 지났 을 때 우리 딸이 나 를 심각하 게 불러 서 얘기 를 하 더라고요.
หลังจากวันนั้นไปได้อีกสักหนึ่งเดือนลูกสาวก็เรียกผมไปคุยอย่างจริงจังครับ
아빠,
พ่อ
십칠 년간 한 일 중 에 이 번이 제 일 잘한 일이야.
สิ่งที่พ่อทำมาตลอดสิบเจ็ดปีครั้งนี้แหละ เป็นครั้งที่พ่อทำได้ดีที่สุดแล้ว
엄마한테 안 잃테 니까 정말 열심히 해 봐.
หนูจะไม่ฟ้องแม่แต่ขอให้พ่อตั้งใจทำธุรกิจนี้
내가 도와 줄게
เดี๋ยวหนูจะช่วยเอง
하더라 고요.
ลูกผมพูดแบบนี้ครับ
아, 그러던 어느 날
แล้ววันหนึ่ง
우리 딸이 학교 에서 세 개 를 주 문받아왔 습니 다.
ก็มีคนสั่งเครื่องสำอางจากโรงเรียนลูกสาวผมมาสามออเดอร์
그래서
ผมเลยตัดสินใจเข้าฟังบรรยายธุรกิจครับ
사업 설 명을 듣 게 됐어요. 아, 그분을 포 스코 빌 딩에서 만 나서 사업 설명 을 듣 던 중 에
ผมไปเจอกับเขาที่ตึกโพสโก้ และขณะที่ฟังเขาบรรยายธุรกิจอยู่
진짜 전율을 느꼈 어요.
ผมขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ
첫째는
ข้อแรกคือตอนทำงานที่บริษัทเก่าผมก็ขายเครื่องสำอางของโคม่า
내가 전 회사 에 서 콜 마 제품을 취급했는데 그 회사보 다 물건값이 서너 배가 쌌다 는 거 하고,
แต่ว่าที่นี่ขายถูกกว่าบริษัทนั้นประมาณสามถึงสี่ เท่าครับ
두 번째는
และข้อสองไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่ารักษายอดรายเดือนครับ
가 입비 와 월 간비가 없다는 거였어요. 저는 그 자리에서 뻘떡 일어나가 지고 밖으로 튀쳐 나왔어요.
ผมลุกขึ้นจากตรงนั้น แล้วเดินออกไปข้างนอกเลยครับ
포스코 빌딩을 삼십 분 넘게 돌 았어요.
ผมเดินวนรอบตึกโพสโก้มากกว่าครึ่งชั่วโมง
머리는
ในหัวคิดแต่ว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลย
하지 말해 요.너 십칠 년간 다섯 번 망했잖 아.
สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาแกเจ๊งมาห้าครั้งแล้วนะ
가슴 은 알아봐, 알아봐 하는 거예 요.
แต่ใจผมกลับบอกว่าลองหาข้อมูลเพิ่มสิลองศึกษาดู
내가 원했 던 게 여기 있 었어요.
สิ่งที่ผมต้องการมานานมันอยู่ตรงนี้แล้วถ้าคนเพิ่งเริ่มธุรกิจหาเงินได้เดือนละสามหมื่นบาทขึ้นไปแล้วยังไงก็จะไม่ล้มเลิกธุรกิจแน่ๆหลักการของผมคือถ้าตลอดหนึ่งปีมีรายได้เพิ่มเดือนละหมื่นห้า
초보자가 한 달에 백만 원 이상 만 벌게 되면 절대 포기하지 않는다는 거. 일 년에 오십 만 원씩 만 늘 면 계속 할 수 있 다는 게 내 지론 이었는데
ผมจะสามารถทำธุรกิจได้แน่ๆ
그게 딱 여 기 있 는 거예요.
สิ่งที่ผมคิดมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
내가 원했던 보상 플 랜,
แผนการตลาดผลิตภัณฑ์การซื้อซ้ำที่ผมใฝ่ฝันมานาน
제품 명, 재구 매,
และสุดท้ายผมก็ตัดสินใจศึกษาธุรกิจนี้ครับ
결국 알아보 기로 결 정을 했 습니다. 십칠 년 간
ตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้สูญเสียไปแค่เวลานะครับ
시 간만 잃 어버린 게 아니에요.
ผมเสียทั้งบ้าน
집도 잃 고 돈도 잃 고
เสียทั้งเงิน เสียทั้งเพื่อน
친구도 잃고 한 가지 를 얻게 됐 어요.
แต่ผมได้สิ่งหนึ่งกลับมาครับ
그건 바로 애 터미를 알아봤 다 는 거예요.
สิ่งนั้นก็คือการที่ผมได้มองเห็นคุณค่าและความเป็นไปได้ของอะโทมี่
저는 십칠 년 간 그 세월이
ผมคิดว่าเวลาตลอดสิบเจ็ดปีนั้นเป็นเวลาที่ทำให้ผมเรียนรู้และมั่นใจในธุรกิจอะโทมี่
애터미 를 알아 보기 위 해서 가 진 시간이 었다고 생각해요. 애터미 사업 초기 는 너무너무 힘들 었어요.
ตอนทำอะโทมี่ช่วงแรกๆลำบากจริงๆครับ
제품은 두 가 지 밖에 없 고 카탈로그도 없 고
สินค้ามีแค่สองชนิด ไม่มีแคตตาล็อก
홈페이지도 없 고
ไม่มีเว็บไซต์
또 본사는 가 보니까 에이 포 용지로
พอไปสำนักงานใหญ่ มีแค่กระดาษเอ
애 터미 본 사라고 써 붙어 있 고
สี่แปะเขียนว่าสำนักงานใหญ่อะโทมี่
나를 만난 모든 사람들 이 너나 해!
ทุกคนที่ผมไปหาต่างก็ปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันครับว่า
하고 다 거절했었어 요.
แกก็ทำไปคนเดียวเถอะ
하 지만
แต่ผมก็ไม่เคยหวั่นไหวครับ
단 한 번도 흔들린 적이 없습니다. 왜냐하면
เพราะว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่ผมคว้าไว้ในรอบสิบเจ็ด
십칠 년 만에 잡은 기 회였거 든요.
ปี
제가 자주 쓰는 말이 있습니 다.
มีคำหนึ่งที่ผมพูดอยู่บ่อยๆ
성공 못하 면 기적 이다.
ถ้าทำอะโทมี่แล้วไม่สำเร็จถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อคำนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้กำลังใจนะครับ
이 말은 절대 로 동기부 여 주려고 하는 말이 아 닙니다. 싸고 좋은 제 품,
ของดีราคาถูก
초보자를 위한 보 상 플 랜,
แผนการตลาดที่มีไว้เพื่อมือใหม่ผู้บริหารที่ซื่อสัตย์
정직한 경영 자. 이 세 가지만 있으면
แค่มี สามอย่างนี้ไม่ว่าใครก็ประสบความสำเร็จได้ครับ
누 구나 성공 할 수밖 에 없 습니다. 저는 십 칠 년간의 실패 를 진심 으 로 감 사하고 있 습니다.
ผมรู้สึกขอบคุณกับความล้มเหลวตลอด สิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
그래서 애터 미를 알아 볼 수 있었으 니까요.
เพราะมันทำให้ผมเชื่อมั่นในธุรกิจอะโทมี่ครับ
저 는 십칠 년간 실 패한
ผมเป็นคนไม่ได้เรื่องที่เอาแต่ล้มเหลวมาสิบเจ็ดปี
찌 질이 못 난 사람입 니다. 저의 성공 은 나의 능력이 아니 라
ความสำเร็จของผมไม่ได้มาเพราะความสามารถ
오로 지 애 터미를 선택했 기 때문입 니다.
แต่เป็นเพราะว่าผมเลือกอะโทมี่ครับ
이 기회를 꼭 잡으 셔서
ผมขอให้ทุกท่านคว้าโอกาสนี้ไว้และขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
성 공하시기 바 랍니 다. 이제
คราวนี้ถึงคราวของคุณแล้วครับ
당 신 차례입니다.